นักอัญเชิญทมิฬ พลาดเป้างั้นเหรอ ดูเหมือนว่ายังต้องปรับอีกเยอะเลยนะ
ขาของผม เดี๋ยวก่อน
ลาก่อนนะ
พอแค่นั้นแหละครับ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมคือแม่ทัพกองทหารสัตว์อสูรผสมไทรเซนชื่อทริสตันฟาสครับ เป็นผู้วางแผนบุกโจมตีหมู่บ้านของเอลในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
งั้นเหรอ งั้นนายก็ต้องชดใช้ตามสมควรด้วยล่ะนะ ก่อนอื่นก็ส่งเจ้านั่นมา
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับแม่ทัพไกลยังมีค่าให้ใช้งานได้อยู่นะครับ
การเคลื่อนที่เมื่อกี้วิชาอัญเชิญงั้นเหรอ ไม่สิ ไม่ใช่แค่วิชาอัญเชิญธรรมดา monster นั่นดูเหมือนว่าจะมี skill น่าสนใจอยู่นี่นะ
<laughs> มองออกถึงขนาดนั้นเนี่ยรู้เรื่องวิชาอัญเชิญได้ละเอียดจริงๆ ต้องยอมรับเลยก็แล้วกันครับ วันนี้พวกเราเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ผู้แพ้ก็แค่จากไป ให้สมกับเป็นผู้แพ้ สักวันหนึ่งไว้เจอกันนะครับท่านนักอัญเชิญทมิฬ
นายท่านคะปลอดภัยไหมคะ
ทุกคนปลอดภัยไหม
เมื่อกี้นี้เวทระดับ S ใช่ไหมในที่สุดเควินก็ใช้มันแล้วสินะ
เวทของอีกฝ่ายสุดยอดก็จริงแต่ของพี่เคลสุดยอดกว่าเยอะเลยนะ
แต่ทว่าแบบนี้เป็นการแลกกันคนละหมัดสินะคะคุณท่าน
แม่ทัพของศัตรูเป็นยังไงบ้างล่ะ
โทษทีนะ ปล่อยให้หนีไปได้นะ จากนี้จะกลับไปที่หมู่บ้านนะ
ค่ะระวังตัวด้วยนะคะ
รับทราบ เอาละ กลับไปหาทุกคนกันเถอะนะคู่หู
เกียว
ถ้างั้นก็
ค่ะท่านผู้เฒ่า ปราบทั้ง monster ระดับ S และแม่ทัพของไทเซนศัตรูสลายไปแล้ว ปกป้องหมู่บ้านนี้ได้แล้วค่ะ
ทุกท่านเตรียมงานเลี้ยงกันครับ งานเลี้ยงเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนเพื่อเราผู้มีพระคุณกัน
ว้าว
จะว่าไปแล้วนะ อย่ามาแตะต้องผู้หญิงของฉันงั้นเหรอ เป็นคำพูดที่ไม่ได้พูดกันง่ายๆเลยนะสมแล้วละที่เป็นราชา
คุณเจลาคะ
ก็แหมก็ได้ยินทั้งหมดเลยนี่
ก็จริงที่ดีใจกับคำพูดของนายท่านมากนะคะ
ฉันทำไมงั้นเหรอ เอฟิล
นายท่านเหรอ
อ๋อ
คือ
อ้าวอะไรเนี่ยเอฟิล เป็นอะไรน่ะ
เอาน่าคงไม่เป็นอะไรหรอก โอ้ ดูเหมือนพวกองค์หญิงจะกลับมากันแล้วนะ
นี่ยะ
คราวนี้ล่ะไม่ยอมแพ้หรอกนะ
เห็นเจนลานที่เป็นเส้นชัยแล้วค่ะอีกนิดเดียวนะคะ
คือทำอะไรกันน่ะ
คุณท่านคะ
เควิน
พี่เคล
แข่งกันว่า
ใครจะโดนชนก่อนยังไงล่ะ
งั้นเหรอ
ข้าเป็นเส้นชัยงั้นเหรอ
อียะยะ
ลีออน
สำเร็จแล้วเวทที่คิดออกและสร้างขึ้นมากระทันหันเป็นไปได้สวย
คาเมลก็ว่าไปอย่างแพ้ให้กับลีออนเหรอเนี่ย
เซล่าตรงนี้ต้องยินดีกับการเติบโตของลีออนด้วยนะคะ
นั่นสินะ ยินดีด้วยนะลีออน
ขอบคุณนะพี่เซราพี่เมล ฟังนะพี่เคลคือว่าหนูน่าจัดการพวก monster เจ๋งๆได้ด้วยแล้วนะ
พยายามได้ดีมากเลยลีออน
เจ้าเองก็ทำได้ดีเลยนะ
ดีจังเลยนะอเล็กซ์
เกียวเกียวเกียว
อ๋อ นั่นสินะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนไปสักแห่งแล้วก็ เราเองก็อาจจะกลายเป็นแบบนั้นไปก็ได้นะ
ตื่นแล้วเหรอครับท่านแม่ทัพ ที่นี่มัน วางใจเถอะครับรักษาขาให้เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
หมายความว่ายังไงทริสตัน เจ็บ
อาวุธต้องสาปที่จินโดราเตรียมไว้ทั้งหมดมี 1,342 เล่ม ตอนที่โดนมันจู่โจมทั้งหมดจะเป็นยังไงกันนะ ขอให้คุณที่เป็นผู้เกิดใหม่มาเป็นตัวทดลองล่ะนะครับ
ทดลอง
เธอน่ะฝากทำหน้าที่ร่ายเวทมนต์ฟื้นฟูด้วย อย่าให้ตายโดยเด็ดขาดเลยล่ะ
เดี๋ยวก่อน อันใหญ่แบบนั้นน่ะ นี่มันทนไม่ได้หรอกนะ
ตอนที่ 12ผู้มาเกิดใหม่อีกคนหนึ่ง
ทริสตัน
อยู่ตรงนี้เองเหรอคะนายท่าน
อ๋อ เอฟิล
คิดอะไรอยู่งั้นเหรอคะ
อ๋อ คิดว่ามาที่โลกนี้แล้วตัวเองนั้นโชคดีแค่ไหนกันน่ะ แล้วก็การได้เจอทุกคนนั้นช่างเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนหาอะไรเทียบไม่ได้เลยล่ะ
<laughs>
และเพื่อที่จะปกป้องสิ่งนั้น ฉันจะใช้พลัง เพื่อแข็งแกร่งมากกว่านี้ เพื่อไม่ให้แพ้ใครหน้าไหนเลย ฉันน่ะ ไม่อยากจะเสียใจภายหลังอีกแล้ว เสียใจ ภายหลังเหรอ
อ๋อ นายท่านคะ
เปล่าหรอก ไม่มีอะไร อ๋อนั่นคือ
ได้มาจากท่านผู้เฒ่านะคะ ของลูมิว เป็นของดูต่างหน้าจากคุณแม่ค่ะ ดีแล้วนะคะที่มายังหมู่บ้านนี้ ทั้งท่านผู้เฒ่าทั้งผู้คนในหมู่บ้านก็ยอมรับฉันที่เป็นฮาล์ฟเอลฟ์อย่างอบอุ่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือสามารถรู้เรื่องของท่านแม่ได้ด้วย
งั้นเหรอ อันนั้น จะลองติดดูไหมล่ะ
ฮะ รบกวนด้วยนะคะ
อืม เหมาะมากเลยล่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ นายท่านคะ
ฮะ
ฉันจะพยายามรับใช้ให้มากกว่าเดิมนะคะ เพราะอย่างนั้น ขออยู่รับใช้นายท่านไปตลอดชีวิตได้ไหมคะ
อ๋อ แน่นอนสิ ทางนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ
ค่ะ
ราชาเอ๋ย
อ๋อ
มัวทำอะไรอยู่ตรงที่แบบนั้นน่ะ
เควิน ชมฉันสักหน่อยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ว่าไหม
เหลวไหลเกินไปแล้วนะคะเซล่าถ้ายังจัดการตัวเองไม่ได้นี่ก็ถือว่ายังไม่โตเลยนะคะ
<laughs> พี่เมลก็ทำเป็นพูดไป
พี่ชาย
อ๋อ
ขอบคุณที่ช่วยปกป้องหมู่บ้านนะ
เออ อ่ะ เออ
อ๋อ
โทษทีเราเล่นมากเกินไปหน่อยนะ ขอโทษสำหรับรูปลักษณ์แบบนี้นะ ข้าคือเจ้าแห่งสรรพศาสตร์ของเกาเลโอนฮาร์ดเกา
เอ๊ะ เป็นผู้หญิง อย่างนั้นเหรอครับ
เปล่าหรอกนี่คือร่างปลอมจากการใช้ไอเทมยังไงล่ะ ใช้ร่างนี้คอยจับตาดูการทดสอบของพวกเจ้าอยู่ แต่ว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะเควิน
อ๋อ
เอ๊ะถ้างั้นก็
การทดสอบครั้งนี้ขอยอมรับว่าเจ้าผ่านการทดสอบ
เควินผ่านแล้วผ่านแล้ว
ระดับเอสละ
สำเร็จแล้ว
ไหนท่านคะ
อ๋อ นั่นสินะ
แล้วหลังจากนี้4 วันจะทำพิธีเลื่อนขั้นระดับ S เป็นอย่างทางการ และจะได้จัดงานซ้อมประลองฝีมือระหว่างนักผจญภัยระดับ S ปัจจุบัน
ซ้อมประลองฝีมือ ของระดับ S
ก็เรียกว่าเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากรุ่นพี่แล้วนะ เป็นงานเทศกาลอันยิ่งใหญ่ของประเทศที่จัดขึ้น เตรียมใจไว้ให้ดีล่ะ หืม
เออ
<laughs> การต่อสู้ระหว่างระดับ S งั้นเหรอ จะมีพวกแข็งแกร่งแบบไหนรออยู่กันนะ ตอนนี้ตื่นเต้นจนอดใจไม่ไหวแล้วล่ะ
อ๋อ <laughs> ความตั้งใจแบบนั้นแหละเยี่ยม
ว่าแล้วเชียว
ออกมาอีกแล้วนิสัยเสียเนี่ย
วันนี้ครั้งที่สองแล้วสินะคะ
ช่วยไม่ได้หรอกพี่เคลนี่นา
ค่ะ เป็นพวกบ้าการต่อสู้ขั้นรุนแรงนี่คะ
ไปกันเถอะทุกคน เพื่อไปเจอกับพวกที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ นักอัญเชิญทมิฬเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป